ดูกันด่วนๆเลยนะครับข่าวที่ว่าแจกเงินคนละ 7,000 บาทเราชนะในช่วงปีใหม่นี้ข่าวจริงหรือไม่ข่าวปลอมหรือเปล่าเช็คกันด่วนเลยครับ สวัสดีครับพบกับบารมีเล่าข่าวสวัสดิการแห่งรัฐช่องบารมีคนจนนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับบารมีก็จะมาทำเป็นคลิปวิดีโอตอบคำถามให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่สอบถามกับบารมีกันเข้ามานะว่าเราชนะเงิน 7,000 บาทในช่วงปีใหม่นี้เนี่ยเป็นข่าวจริงหรือเปล่าเขาแจกจริงกันไหมแจกเมื่อไหร่ให้บารมีตามให้หน่อยบารมีก็มาหาข้อมูลมาฝากกันแล้วนะครับแต่ก่อนไปรับชมกันนั้นบารมีก็อยากขอกำลังใจนะด้วยการกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนข่าวสารและถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยกดแชร์ออกไปให้บารมีด้วยนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับบารมีก็ตั้งใจเป็นคลิปวิดีโอในการตอบคำถามเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยสอบถามกันเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นทางแฟนเพจแล้วก็ช่อง YouTube รวมถึง inbox ต่างๆเนี่ยถามกันเข้ามาเยอะมากเลยนะครับผมว่ามีการแจกเราชนะคนละ 7,000 บาทในช่วงปีใหม่นี้จริงไหม จะตอบให้ชัดเจนเลยนะครับพี่น้องบารมีฟังดีๆนะครับผมในโครงการเราชนะคนละ 7,000 บาทนั้นเนี่ยได้สิ้นสุดโครงการไปแล้วนะจะไม่มีต่อโครงการส่วนในของขวัญปีใหม่นะครับจะแจกเป็นอะไรเนี่ยอันนี้ยังไม่ทราบเลยนะครับเพราะว่าทางรัฐบาลเขาเนี่ยกำลังหารือกันอยู่ ว่าจะให้โครงการอะไรแต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยก็คาดว่าน่าจะเป็นการเพิ่มกำลังซื้อในบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็การเติมเงินในโครงการคนละครึ่งนั่นเองนะครับ ซึ่งก็มีคร่าวๆออกมาเพียงประมาณนี้นะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราจะต้องรอคอยว่าทางรัฐบาลเขาเนี่ยจะประกาศออกมาว่าอย่างไร รอติดตามความชัดเจนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้ายังไงเนี่ยบารมีจะมาแจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้องได้รับทราบโดยทั่วกันอย่างแน่นอนครับฝากเอาไว้ด้วยนะครับพี่น้องบารมีสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้เป็นครั้งแรก ช่วยกดติดตามกดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนคุณจะได้รับการแจ้งเตือนในการชมคลิปดีๆได้ในทุกๆวันครับสรุปว่าข่าวแจกเงินเราชนะ 7,000 บาทนั้นเกี่ยวกับปีใหม่เป็นข่าวปลอม 100% นะครับทางกระทรวงการคลังก็เคยออกมาพูดแล้วนะครับว่าไม่มีการต่อโครงการเราชนะแล้วนะครับ 7,000 บาท 15,000 บาท หรือว่า 5,000 บาทอันเนี้ยไม่มีแล้วนะครับพี่น้องบารมีถ้ามีก็จะต้องรอแจ้งนะครับถ้าเกิดว่าพ่อแม่พี่น้องท่านไหนสงสัยข้อมูลเพิ่มเติมในเรื่องใดสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับเดี๋ยวบารมีจะไปหาข้อมูลจากทางรัฐบาลมาทำเป็นคลิปวิดีโอตอบคำถามให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกวันแบบนี้อย่างแน่นอนครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขออนุญาตฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะสวัสดี